สวัสดีค่ะ มีคุณแม่ๆหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามานะคะว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรในการเช็ดลิ้นฝ้าขาวให้ลูก แล้วก็ใช้ทำความสะอาด มือน้องนะคะ ที่เวลาน้องอมนิ้วนะคะ ดูดนิ้วดูดมือเอามือเอาสิ่งของเข้าปากเนี่ยคุณแม่ใช้อะไรเช็ดนะคะ อันนี้คุณแม่ไม่ได้มารีวิวได้ค่าโฆษณาใดๆนะคะ แต่เป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์ที่แม่ใช้แล้วรู้สึกว่าดีนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ Be More for Baby นะคะ อันนี้คุณแม่นะคะไปพบเจอใน Lazada นะคะ ก็เลยมาแนะนำมาบอกต่อกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้เช็ดฝ้าขาว ลิ้นกระพุ้งแก้มนะคะ เช็ดฟัน ภายในช่องปากเด็กนะคะ ลดการสะสมของแบคทีเรียในช่องปากนะคะ ที่สำคัญที่แม่เลือกใช้เลยก็คือมันเขียนว่า 100% Foodgade นะคะ และเหมาะตั้งแต่เด็ก0 เดือนขึ้นไปนะคะ อันนี้แหละค่ะแม่ยังไม่เห็นมีผลิตภัณฑ์ตัวใดเลยนะคะ ที่เขาบอกว่า Foodgade 100% นะคะ เพิ่งจะเห็นผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์แรกนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ แล้วเขาก็จะมีวิธีการใช้ไว้ให้นะคะ ด้านหลังเขาก็จะบอกว่าทำความสะอาด เราควรทำความสะอาดเหงือกฟันลิ้นกระพุ้งแก้มลูกนะคะ เช้าเย็น หรืออย่างน้อยวันละ1ครั้ง นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่อยากให้ลูกเราเนี่ยเป็นลิ้นเป็นฝ้าขาวแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้แม่กำลังเช็ดมือน้องนะคะ เนี่ยค่ะน้องจะอมนิ้วเนี่ย พอเด็กนะคะ พอเราเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันมีซาลิทอนนะคะ มันจะมีความรู้สึกมันเป็นสารให้ความหวานนะคะ เด็กเขาจะกินเขาก็เวลาเราเช็ดทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะง่ายนะคะ เขาก็จะมีวิธีการใช้บอกไว้ให้นะคะ ว่าทำยังไงนะคะ พับผ้ายังไง คือโอเคเลยอะค่ะตัวนี้ เห็นไหมคะ อันนี้เช็ด เนี่ยน้องแม่เช็ดน้องทุกวันนะคะ น้องนี่ลิ้นแดงเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะง่ายๆเช็ดทำความสะอาดทุกวันนะคะ น้องเขาก็จะชินนะคะ เขาก็จะอ้าปากเลย เพราะเขาเห็นเนี่ย เพราะมันมีรสชาติหวาน อันนี้นะคะไม่มีน้ำตาลนะคะ แม่ลืมบอกนะคะว่านี้ไม่มีน้ำตาลใช้เช็ดนมมารดาก่อนให้นมบุตรได้นะคะ แล้วก็ ไม่มีสารพาราเบนนะคะ ปลอดสารพาราเบนที่อันตรายกับเด็กนะคะ แล้วก็ no alcohol anti bacteria นะคะ คือโอเคมากเลยนะคะ คืออันเดียวอยู่เลยอะค่ะ เช็ดทำความสะอาดได้หมดนะคะ เราไม่ต้องกลัวเลย อันนี้ใช้เห็นไหมน้องน้ำลายน้องเริ่มคว่ำแล้วก็เริ่มมีน้ำลายไหลแล้วนะคะ เขายังควบคุมน้ำลายตัวเองไม่ได้นะคะ เด็ก คือไว้เช็ดทำความสะอาดรู้สึกว่ามันปลอดภัยนะคะ เราก็เลยไม่อยากมาบอกต่อนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะมาแนะนำผ้าอ้อมในโอกาสต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ